ครับผมสวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาดู อ่าหลังจากที่เรา เด็ด ใบมันสำปะหลังที่ว่าโดน ยาฆ่าหญ้านะครับ แล้วก็ฉีดปุ๋ยนะครับฉีดน้ำขี้หมูหมักแล้วก็ปุ๋ยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มฟื้นแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มแตกใบอ่อนไปแล้วครับเนี่ยครับ เริ่มแตกยอดอ่อนใหม่ อ่าบางต้นที่ว่าที่ผมได้กล่าวไปในคลิปที่แล้วบางต้นที่ ที่ว่าโดนยอดอย่างเงี้ยนะครับเราหักออกเลยตอนนี้ก็เริ่มแตกขึ้นมาใหม่แล้วครับ นี่ครับเริ่มแตกยอดแตกกิ่งขึ้นมาใหม่ครับ เนี่ย นี่คือการแก้ปัญหาที่แบบว่าทันเวลานะครับ เพราะว่าคนงานฉีดยาฆ่าหญ้าโดน ใบมันสำปะหลังนะครับ นี่ครับที่เห็นแบบยอดดำๆนะครับ คือ ต้นมันสำปะหลังกำลังแตกยอดอ่อนนะครับกำลังแตกใบใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ได้จะเกือบจะสองเดือนแล้วครับมันสำปะหลังแปลงนี้ครับ เป็นพันธุ์แขกดำนะครับ ก็มีบางบางช่วงที่ตายนะครับนี่ครับ ตายก็มีเดี๋ยวเราก็จะซ่อมนะครับคือเดี๋ยวเดี๋ยวตัดต้นมันแล้วก็เอามาซ่อมนะครับ ส่วนนี้ก็กำลังเป็นพุ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรากมันนะครับว่า ตอนนี้ พัฒนาการของรากมันสำปะหลังมาถึงไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวเลือกก่อนครับเอาต้นไหนดีต้นนี้ก็ได้ครับ ต้นนี้ครับก็นี่ครับที่ว่าโดนยายาฆ่าหญ้านะครับ เดี๋ยวเราก็ เอาใช้มือนี่แหละครับขุดเพราะว่าไม่ได้เอาอะไรมาเลย นะครับ นี่ก็คือรากรากของมันสำปะหลังที่ ออกอ่าหากินนะครับ หากิน ปุ๋ยกินอะไรนะครับเอาขาดไปแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขุดก่อนนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ครับขุดมาแล้วครับนี่ราก มันสำปะหลังเดือนกว่าๆนะครับเดือนครึ่งมั้งครับเนี่ยครับ นี่กรณีนี่คือหัวของมันสำปะหลังนะครับ นี่ครับ นี่คือเริ่มเริ่มจะลงจะเริ่มจะเป็นหัวแล้วนะครับ อันนี้ฉีดน้ำขี้หมูหมักไป สามรอบแล้วครับสามรอบ เดี๋ยวจะฉีดอีกรอบรอบที่สี่ต่อไปนะครับ อ่าอีก อี พี หน้าเราจะมาฉีดอ่า ขี้หมูหมักนะครับ รอบที่สี่นะครับ นี่ครับ นี่คือราก นับเนี่ยได้เลยครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม มีอีกฝั่งนี้นะครับที่ว่ายังไม่ได้ขุดออกน่าจะประมาณต้นนี้ก็น่าจะมาเกือบยี่สิบนะครับ ยี่สิบกว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ที่ว่าฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วโดนใบมันสำปะหลังนะครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับ คือใช้น้ำขี้หมูหมักแล้วก็ปุ๋ยเกล็ดนะครับ รีบฉีดเลยนะครับ เพื่อให้ต้นต้นมันสำปะหลังเราฟื้นตัวนะครับ ฉีดในช่วงเช้านะครับ ไม่เกินสิบโมงเช้านะครับ นะครับ นี่ครับต้นนี้ก็เริ่มแตกใบอ่อนแล้วครับ นี่ครับ ต้นนี้นะครับ ผมหักยอดไปทิ้งหักยอดตรงนี้ทิ้งไปแล้วครับ มันแตกมันแตกออกมาใหม่ครับนี่ครับ ผมหักตรงนี้ออกมันเริ่มขึ้นมาใหม่แล้วครับ โอเคครับผมเดี๋ยว อี พี ต่อไปจะ มาฉีดน้ำขี้หมูหมักแล้วก็ปุ๋ยเกล็ดอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรอ่าหลังจากมันสำปะหลังได้สองเดือนนะครับ จะใช้อีกสูตรหนึ่งนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม